เจ้าอาลัมพายคือนายพราหมณ์ผู้มีเวทมนต์เนี่ยจะเชือดเฉือนเราหรือไม่ก็ตามเราจะไม่โกรธเขาก็หลับตาทำการอธิษฐานบารมีให้เป็นปุเรกจาริกคือนำหน้า หมายความว่าจะด้วยเหตุผลใดเราจะไม่โกรธเขาจะเชือดเขาจะเฉือนเขาจะเข็นเขาจะฆ่าเรายังไงก็ตามเราจะไม่โกรธเนี่ยนะพอสมาทานอธิษฐานไว้อย่างนี้เบ็ดเสร็จก็สอดศีรษะไว้ในระหว่างขนดแล้วก็นอนใช้อยู่ แม้เนสาดพราหมณ์คือคือในพรานผู้เป็นพราหมณ์ก็กล่าวว่าท่านอลัมพายท่านจงจับนาคนี้แล้วท่านจงให้แก้วมณีแก่เราเถิด อาลัมพายเนี่ยพอเห็นนาคก็ดีใจไม่คำนึงถึงแก้วมณีแต่อย่างไร โยนแก้วมณีลงไปในมือแล้วก็กล่าวว่าจงเอาไปเถอะพ่อพราหมณ์ก็โยนให้ไปเลยไอ้แก้วมณีก็เลยพลัดจากมือพราหมณ์ พอตกลงถึงผืนดินเท่านั้นแหละ แก้วมณีก็แทรกแผ่นดินไปสู่นาคพิภพ สรุปว่าตาพราหมณ์ผู้เป็นพรานเนี่ยนะ เสื่อมจากแก้วมณีเสื่อมจากมิตรนะตัดญาติขาดมิตรกับภูริทัตตะกลายเป็นคนที่หมดที่พึ่งไร้ที่พึ่งกลายเป็นคนอนาถาไปเลยเนี่ยนะหมดสภาพเลยเสื่อมทุกอย่างเนี่ยนะเรียกว่าในบรรดาคนที่เสื่อมก็นายพราหมณ์ตับนายพรานคนนี้ถือว่าเป็นคนที่เสื่อมมากเนี่ยนะประโยควิบัติมาก เมื่ออาลัมพายนะแม้อาลัมพายก็เอาโอสถที่มีคุณานุภาพมาก ทาร่างกายของตนนะทาร่างกายก่อนกลัวพิษงูใช่ไหมทาร่างกายเสร็จแล้วก็เคี้ยวกินหน่อยหนึ่งพ่นน้ำลายลงในร่างในกายของตนเสร็จแล้วก็ร่ายทิพมนต์เข้าไปหาพระโพธิสัตว์จับที่หางกระชากออกมานะก็เวลาจับงูก็จับที่หางออกมาก่อนนะแล้วก็จับกดศีรษะเอาไว้แน่นงัดปากของพระโพธิสัตว์งัดนะเรียกว่าเอาเหมือนกับไม้กีบแพะเนี่ยงัดลงที่คอใช่ไหมปากของงูก็จะอ้าขึ้น เคี้ยวโอสถพ่นโอสถกับน้ำลายเข้าไปในปากของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นี้โดยปกติก็เป็นสัตว์ที่สะอาดนะนะไม่โกรธเพราะเกรงศีลจะขาดก็ไม่ลืมตาเพราะถ้าลืมตาดูด้วยความโกรธเท่านั้นแหละทุกอย่างเรียบร้อยหมด นะตายเรียบเหมือนกันเลยเนสาดพราหมณ์ นะก็หมายความว่าตาพราหมณ์คนนั้นนะนะพราหมณ์ที่ที่เป็น อาลัมพายเนี่ยอาลัมพายพราหมณ์จับพระโพธิสัตว์ที่หางด้วยกำลังโอสถและทิพย์นะมนทิพย์จับศีรษะเอาไว้ข้างล่างรีดเอาอาหารออกเนี่ยนะเรียกว่ารีดเอาอาหารออกให้พระโพธิสัตว์เนี่ยนอนเหยียดยาวบนแผ่นดินเอามือนี่ขยำดุดขยำขยำหมอนนะนะขยำนวดใหญ่เลย กระดูกทั้งหลายเหมือนกับจะแหลกละเอียด จับที่หางอีกแล้วก็ทุบเหมือนทุบผ้าจับที่หางเคยใครเคยเห็นจับหางฟาดนะจับหางแล้วก็ฟาดเหมือนฟาดผ้าถ้าคนแขกซักผ้าเคยเห็นไหมจับหางฟาดผ้านะจับหางแบบนั้นน่ะนี่ก็จับหางงูแล้วก็ฟาดจับหางแล้วก็ฟาด พระโพธิสัตว์นี่แม้จะได้รับความทุกข์ถึงป่านนี้ก็ไม่โกรธ รำลึกถึงศีลของตนอย่างเดียวรำลึกถึงศีลของตนอย่างเดียว นะทนได้ยังไงนะเพราะทนได้ก็เพราะเห็นคุณของศีล เราคิดง่ายๆอย่างไงว่าเหมือนอย่างว่า คนที่พกเอาทรัพย์ของมีค่าที่สุดของชีวิตใช่ไหมเดินทางไปเนี่ยนะเวลาเดินทางแล้วมีโจรมาปล้น ปล่อยทรัพย์อันนี้นะว่าจะทุบจะตีจะเฆี่ยนจะยังไงก็ไม่ยอมปล่อยใช่ไหมหวงทรัพย์อันนี้มาก นะถูกทุบถูกตีจนถึงบางคนเนี่ยถูกฆ่าแล้วจึงยอมปล่อยให้ทรัพย์อันนี้หลุดมือของตนไปอันนี้สำหรับคนที่เห็นว่าทรัพย์ของตัวเองนี่มีมีค่ามากสมมติว่าใครมีเพชรเท่ากำปั้นเนี่ยนะ นะไปที่ไหนบอกโอ้ยเพชรเนี่ยจะทำให้ตัวเองสมความปรารถนาใช่ไหมสมความต้องการขายได้ราคาดีก็เดินไปเนี่ยมีคนมาปล้น ยอมสละง่ายๆไหม ว่าขอเอามาไม่ยอมใช่ไหมถูกทุบถูกเฆี่ยนถูกตีถูกโบยยังไงก็กอดเอาไว้เนี่ยไม่ยอมปล่อยถูกตัดมือเนี่ยนะถ้ารวบได้จะกลืนได้ก็จะกลืนบางคนเนี่ยนะยอมทำขนาดนั้นบางคนก็ได้ถูกเข็นถูกฆ่าตายไปแล้วนั่นแหละจึงยอมให้คนอื่นเอาทรัพย์ไปได้เพราะทนุถนอมหวงแหนไอ้โภคทรัพย์นี้มาก พระโพธิสัตว์ท่านเห็นว่า อริยทรัพย์ของของท่านคือศีลเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่านั้น ท่านจะยอท่านยอมตายได้เพราะเพราะเห็นคุณของศีลศีลเนี่ยเป็นคุณธรรมเครื่องที่ทำให้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เมื่อท่านเห็นคุณของศีลท่านเนี่ยรำลึกถึงศีลอย่างเดียวใครเขาจะทำอะไรก็ยอมให้เขาทำทุกอย่างแล้วก็ทนุถนอมหวงแหนศีลกลัวศีลจะขาด อาลัมพายพราหมณ์ทำพระโพธิสัตว์ให้หมดกำลังลงเอาเถาวัลย์เนี่ยมัดมือนะเตรียมมัดใส่กระสอบพระโพธิสัตว์ให้ลงในตะกร้าเนี่ยนะเรียกว่าพอรีดพิษรีดอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จับใส่ในตะกร้าแต่ร่างกายของพระโพธิสัตว์ใหญ่จึงใส่เข้าไปในตะกร้าไม่ได้เนสัตพระเนสเรียกว่าอาลัมพายพราหมณ์เอาส้นนี่เหยียบเหยียบพระโพธิสัตว์ ให้ลงเข้าไปจนได้ อะไรก็ว่าอะไรนะ ตะกร้ามันเล็กใช่ไหมงูตัวใหญ่เนี่ยทำไงดีก็ใช้เท้านี่แหละ เหยียบยัดลงไปนะก็เหมือนกับเคย ยัดอะไรยัดนุ่นยัดสำลีใส่กระสอบยัดยัดหมอนเนี่ยนะคล้ายๆกับยัดหมอนอย่างนั้นแหละนะก็ยัดเข้าไป ใช้เท้านี่แหละช่วยยัดให้ เหยียบพระโพธิสัตว์ให้เข้าไปจนได้แล้วก็แบกตะกร้าไปยังหมู่บ้านหมู่หนึ่ง ก็วางเอาตะกร้านั้นนะนะเรียกว่าลงกลางบ้านนั้นประกาศว่าผู้ใดประสงค์จะดูนาคฟ้อนรำจงมาดูได้นะจะมาดูก็ดูได้นะ พวกชาวบ้านทั้งหมดพากันมามุงดูในขณะนั้นเนสาดอาลัมพายเรียกว่านายพรานอาลัมพายคนนี้ก็พูดว่ามหานาคจงออกมา พระโพธิสัตว์คิดว่าวันนี้เราควรเล่นให้ประชาชนพอใจเพราะได้สมาทานไว้แล้วนะเขาจะให้เราทำยังไงก็ยอมหมดก็เหมือนกับว่ายอมเป็นทาสเป็นอะไรเขาไปหมดแล้ว โดยประการชนี้อาลัมพายก็ได้ได้ทรัพย์เขาดีใจนะถ้าหากว่าเราปล่อยให้เราเล่นตามที่เขาชอบใจถ้าเขาได้ทรัพย์เขาดีใจเขาก็ปล่อยเราไป เราจะทำสิ่งที่อาลัมพายให้ทำทุกประการ แกนิดหนึ่งนะว่าไอ้หนังสือตรงเนี้ยเขาแปลผิดจริงๆต้องอาลัมพายพราหมณ์ไม่ใช่เนสาดเนสาดแปลว่านายพราน นะเพราะทุกแห่งเนี่ยเขาแปลผิด อาลัมพายพราหมณ์เนี่ยนะก็พูดกับพระโพธิสัตว์ที่ออกมาจากตะกร้าว่าเจ้าจงทำตัวให้ใหญ่แสดงตัวให้ใหญ่พระโพธิสัตว์ก็ทำตัวให้ขยายใหญ่อาลัมพายพราหมณ์บอกว่าจงทำตัวให้เล็กก็ ก็ทำตัวให้เล็กจงขดก็ขดให้คลายก็คลายให้แผ่พังพานก็แผ่พังพานให้ขยายพังพานออกเป็นสองพังพานก็ทำตามทุกอย่างให้แสดงตัวให้สูงก็ทำให้สูงทำให้เห็นก็ทำให้เห็นให้หายตัวให้เห็นครึ่งตัวแสดงให้เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีขาวสีหงหงสวัสดก็คืองูเลื่อมเลื่อมนะงูเลื่อมพรายนะ ให้พ่นควันให้ให้ให้พ่นเปลวไฟให้พ่นน้ำพระโพธิสัตว์ก็เนรมิตอาการนั้นแสดงการฟ้อนละครละครงูระบำงูเนี่ยทุกประการตามที่ อาลัมพายอาลัมพายสั่งทุกประการ มนุษย์เห็นอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาก็เลยได้ให้เงินให้ทองให้ผ้าให้เครื่องประดับเป็นอันมากอาลัมพายพราหมณ์นั้นน่ะพอได้ทรัพย์จากหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นได้รักได้พันหนึ่งแล้วแสดงหมู่บ้านเดียวได้ตั้งพันหนึ่งที่จริงนั้นอาลัมพายเนี่ยเขาคิดว่าจับพระโพธิสัตว์ตั้งใจสัญญาไว้ว่าถ้าได้พันหนึ่งแล้วจะปล่อยพระโพธิสัตว์ แต่พอได้พันเดียวในหมู่บ้านเดียวหมู่บ้านน้อยๆอย่างนี้เราจึงได้ทรัพย์ตั้งพันหนึ่งได้ทรัพย์ถึงเพียงนี้ถ้าเราไปแสดงในพระนครใหญ่ๆจะได้ทรัพย์มากขนาดไหนเนาะด้วยความโลภในทรัพย์ก็เลยไม่ยอมปล่อยพระโพธิสัตว์ทีแรกตั้งใจว่าได้พันเดียวก็พอทีนี้พอได้พันหนึ่งเอาจะได้มาจะเอาให้เยอะๆเลย อาลัมพายรวบรวมทรัพย์ในหมู่บ้านนั้นให้ช่างทำตะกร้าแก้วใส่พระโพธิสัตว์ลงในตะกร้านั้นนะตอนแรกเป็นตะกร้าอะไรนะใช้ใช้พวกเถาวัลย์นี่มาถัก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 เสร็จแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนตะกร้าเพราะรวยแล้วเนี่ย พันสมัยนั้นถือว่ารวยมากแล้ว ตัวเองก็ นะพันหนึ่งสามารถซื้อรถรถงามๆได้คันหนึ่งนะไอ้ขี่ยานเล็กก็คือรถคันงามมานั่งคันหนึ่งสบายแล้วก็มีบริวารมีบริวารพาบริวารออกจากหมู่บ้านนั้นให้พระโพธิสัตว์เล่นไปตามบ้านนิคมราชธานีเล่นไปเรื่อยจนถึงกรุงพาราณสีได้ไปเยอะเนี่ยนะร่ำรวยมากมีบริวารเยอะแยะไปหมดเลย อาลัมพายนั้นไม่ให้น้ำผึ้งและข้าวตอกแก่พญานาคแต่ให้กบเนี่ยนะให้ใช้ลูกน้องไปฆ่ากบมาเนี่ยนะ เพราะนึกว่างูกินกบใช่ไหม พระโพธิสัตว์ไม่ยอมรับอาหารเพราะเกรงว่าอาลัมพายเนี่ยจะไม่ยอมปล่อย แม้พระโพธิสัตว์ก็ไม่รับอาหารอาลัมพายก็ให้พระโพธิสัตว์เนี่ยเล่นไปตามหมู่บ้านใกล้ประตูพระนครสี่ด้านเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งเดือน ประมาณหนึ่งเดือนใช้เวลาอาหารไม่ได้กินนะเขาให้แสดงยังไงก็แสดงไปทุกอย่างตามที่เขาขอหมดเลย ดังที่พระองค์ตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังว่าอาลัมพายอาลัมพายเนี่ยนะรู้จักที่ที่รู้จักที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ได้ยังไง ก็เพราะว่านายพรานผู้เป็นคนอกตัญญูบอกให้ อาลัมพายคนนั้นก็จับเราใส่เอาไว้ในตะกร้าให้เราเล่นในที่นั้นๆเมื่ออาลัมพายใส่เราเอาไว้ในตะกร้า แม้เมื่อบีบเราด้วยฝ่ามือเราก็ไม่โกรธเพราะกลัวศีลของเราจะขาด การที่เราบริจาคชีวิตของตนเป็นของเบาแม้กว่าหญ้า การล่วงศีลของเราเป็นเหมือนดังแผ่นดินเราพึงสละชีวิตของเราสิ้นร้อยชาติเนืองๆเราก็ไม่พึงทำลายศีลแม้เพราะเหตุแห่งทวีปทั้งสี่ ถึงแม้เราจะไม่ถูกอาลัมพายใส่ไว้ในตะกร้า เราก็ไม่ได้ทำจิตให้คิดโกรธเคืองเพื่อรักษาศีลเพื่อบำเพ็ญศีลและบารมีของตนให้เต็มเนี่ยนะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่รักษาศีลแล้วจะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ ยอมสละร่างกายยอมสละทุกอย่างไม่ยอมโกรธกลัวศีลจะขาดก็เนื่องจากว่าอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์นี้เป็นอัตโทสัตยาศัยน้อมไปเพื่อจะกำจัดความโกรธเห็นโทษของความโกรธเมื่อเห็นโทษของความโกรธทำทุกอย่างเพื่อกำจัดความโกรธศีลนี่เป็นคุณธรรมเครื่องกำจัดความโกรธแต่ก็อย่างว่านะเมื่อรักษาศีลน้อมไปเพื่อไม่โกรธสัตว์ทั้งหลายก็มายั่วมายุมาทิ่มมาแทงเพื่อให้เกิดความโกรธเพราะว่ายิ่งผู้มีอำนาจโกรธแล้วก็เดือดร้อนว่างั้นเถอะท่านก็ไม่ยอมโกรธเพราะถ้าโกรธแล้วศีลที่ท่านตั้งใจจะสมาทานจะรักษาก็เสื่อมหายเสียหายไปหมด บทว่าตินะโตปิละหุโกมะมะความว่าการบริจาคชีวิตของเรา แม้กว่าการบริจาคเส้นหญ้า ย่อมปรากฏแก่เราก็บอกว่าให้หญ้าเป็นทานกับให้ชีวิตเป็นทานเนี่ยนะสละหญ้ากับสละชีวิตมันไม่ได้ต่างความอะไรกันเลยไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยเพราะมองเห็นชีวิตมีค่าเหมือนกับเส้นหญ้า ปะทวีอุปัตตนังวิยะศีลของเราเนี่ยเป็นดุจแผ่นดินพระองค์แสดงว่าการล่วงศีลย่อมปรากฏแก่เราว่าเป็นสิ่งที่หนักยิ่งกว่าดุจการพลิกแผ่นดินที่มีความหนาถึง สองแสนสี่หมื่น โยชน์เขาว่าพลิกแผ่นดินเนี่ยนะ เขาว่าศีลของเราที่จะเสียหายศีลของเราที่จะแตกทำลายหนักกว่าการพลิกแผ่นดิน เหมือนกับการพลิกแผ่นดินแต่ชีวิตนี่เป็นเหมือนกับเส้นหญ้ามองเห็นว่าการสละชีวิตกับสละเส้นหญ้าไม่ต่างกันแต่การจะล่วงศีลทำไม่ได้ บทว่านิรันตรังชาติสตังความว่าเราพึงสละคือสามารถจะสละชีวิตของเราเพราะเหตุแห่งการไม่ล่วงศีลเนืองๆไม่ว่าจะเป็นร้อยชาตินะเนืองๆสิ้นร้อยชาติหมายความว่าจะกี่ร้อยชาติก็ช่างเถอะ แม้แต่ในชาติเหล่านั้นเราก็ไม่ยอมสละศีลเนวะสีลังปพินทยังความว่าเราไม่พึงทำลายศีลแม้ข้อเดียวที่เราสมาทานแล้วเราจะไม่ยอมให้ศีลของเราเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุแห่งทวีปทั้งสี่จะยิ่งใหญ่ปานใดความยิ่งใหญ่เหล่านั้นถ้าได้มาเพราะการทุศีล เราจะไม่เอาเราจะไม่ยอมเนี่ยนะยอมสละชีวิตดีกว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้แสดงถึงประโยชน์ที่พระองค์เนี่ยนะยอมสละแม้ชีวิตของพระองค์แล้วรักษาศีลอย่างเดียวเพราะว่าถ้าโกรธก็เสียศีลถ้ารักษาศีลก็ต้องไม่โกรธจะเลือกอันไหนก็เลือกเอาศีล ทั้งพระองค์ก็ไม่ได้โกรธเคืองพราหมณ์เนสาดไม่ได้โกรธเคืองพราหมณ์อาลัมพาย นะไม่โกรธเคืองในพรานแล้วก็ไม่โกรธเคืองหมองูนะไม่โกรธเลยไม่ถ้าโกรธว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะนะ ขนาดว่าอาลัมพายเขาทำความย่อยยับให้ก็ไม่ยอมโกรธเพื่อจะรักษาศีลเพื่อจะรักษาศีลที่ที่พระองค์บอกว่าเราไม่ทำจิตให้โกรธเคืองเพื่อรักษาศีลเพื่อบำเพ็ญศีลบารมีให้เต็ม เมื่อพระโพธิสัตว์ตกอยู่ในเงื้อมมือของคนจับงูพระมารดาของพระโพธิสัตว์ตกว่าฝันร้ายเนี่ยนะ พระนางสมุตชาเนี่ยฝันร้าย เมื่อไม่เห็นโอรสในที่นั้นก็ถูกความโศกครอบงำ ครั้งนั้น สุทัศนะผู้เป็นเชษฐโอรสพี่ชายคนคนโตของ พระภูริทัตตะเนี่ยนะ ทราบข่าวก็ไปไปหาสุโภคะไปหาสุโภคะส่งสุโภคะน้องชายคนที่สาม ว่าน้องจงไปในป่าหิมพานต์ตรวจหาหาดูน้องภูริทัตตะที่แม่น้ำสายใหญ่ๆทั้งห้าสายและที่สระทั้งเจ็ดแล้วก็กลับมา ก็ส่งน้องชายคนที่สี่คืออริ t ะคือน้องคนเล็กประสั่งไปว่าหากทวยเทพประสงค์จะฟังธรรมพาน้องภูริทัตตะไปเทวโลกแล้วก็ นำไปในที่นั้นไปดูแล้วก็นำน้องภูริทัตตะกลับจากเทวโลก ส่วนคนโตคือตัวเองเนี่ยนะสุทัศนะ ก็เที่ยวไปเที่ยวหาในมนุษย์โลก แปลงเพศเป็นฤาษีออกจากนาคพิภพ ตัวเองนี่ก็แปลงเพศเป็นฤาษีแล้ว ภคินีต่างมารดานะคือเนื่องจากว่าท้าวตรัถท้าวตรัถะเนี่ยนะมีหลายมเหสีนะก็มีน้องต่างมารดาอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านางอัจจิมุขขี มีความรักในพระโพธิสัตว์มากก็ได้ติดตามไปด้วย สุทัศนะนั้นก็ให้นางอัจจิมุขขีน้องสาวเนี่ยน้องสาวต่างพ่อเอ่อต่างแม่แปลงเพศเป็นลูกกบใส่ไว้ในระหว่างชฎาเที่ยวตามหาทุกหนทุกแห่งเป็นต้นว่าสถานที่รักษาอุโบสถของพระโพธิสัตว์ถึงกรุงพาราณสีโดยลำดับไปยังพระราชวัง ครั้งนั้นอาลัมพายเนี่ยนะเปิดตะกร้าเพื่อให้พระภูริทัตตะแสดงกีฬาเล่นถวายพระราชาในท่ามกลางมหาชนณพระลานหลวงแล้วให้สัญญาณออกมาว่าจงออกมาเถิดพญานาคก็คือเมื่อมีการประชุมเล่นระบำงูเนี่ยนะเล่นระบำงูก็ประชุมเสร็จพระโพธิสัตว์ก็โผล่ศีรษะมองดู เห็นสุทัศนะพี่ชายตัวเองก็เลื้อยออกจากตะกร้า เข้าไปหาพี่ชายคือฤาษีเนี่ยนะสุทัศนะที่แปลงมา มหาชนต่างกลัวรีบถอยออกไปพระโพธิสัตว์ไปถึงก็ไปไหว้สุทัศนะแล้วก็กลับมาเข้าตะกร้า อาลัมพายนี่ก็เข้าใจว่าฤาษีดาบทเนี่ยถูกนาคกัดแล้วก็กล่าวว่าอย่ากลัวอย่ากลัว สุทัศนะฤาษีก็กล่าวว่านาคนี้จะทำอะไรเราได้ชื่อว่าหมองูเช่นกับเราไม่มีอีกแล้ว นะ อาลัมพายกับฤาษีก็โต้เถียงกันสุทัศนะฤาษีก็กล่าวว่าท่านพาพญานาคนี้มาคู เราจะทำให้ลูกกบเนี่ยนะกำจัดอาลัมพายให้ย่อยยับ เสร็จแล้วก็เรียกน้องสาวนะเรียกน้องสาวทำไงก็เหยียดมือออกไปลูกกบที่นอนอยู่ในระหว่างชฎาได้ยินเสียงของสุทัศนะจึงร้องเป็นเสียงกบขึ้นสามครั้งก็โดดมานั่งที่จะงอยบ่า ก็นะเรียกว่านั่งที่จะงอยบ่าแล้วก็คายพิษสามหยดลงบนฝ่ามือของสุทัศนะแล้วก็กระโดดเข้าไปอยู่ในระหว่างชฎาอีกตามเคย สุทัศนะนั้นก็แสดงหยาดพิษกล่าวว่าหากพิษนี้หยดลงในแผ่นดิน ต้นหญ้า ต้นหญ้าและป่าทั้งหลายก็จะย่อยยับหมด หากขว้างหยดพิษนี้ขึ้นไปบนอากาศฝนจะไม่ตกตลอดเจ็ดปี หากหยดลงหากหยดลงไปในน้ำสัตว์น้ำมีประมาณเท่าใดก็จะตายหมดเพราะว่าพิษนาคนี้ร้ายแรงมาก ทีนี้สุทัศนะ พญานาคเนี่ยต้องการให้พระราชาเชื่อก็เลยให้ขุดบ่อสามบ่อ บ่อที่หนึ่งให้ใส่ยาต่างๆให้เต็มไปหมดบ่อที่สองให้เต็มไปด้วยโคไมคือคูดโคบ่อที่สามให้เต็มไปด้วยยาทิพย์ แล้วก็ใส่หยดพิษลงไปในบ่อที่หนึ่งทันใดนั้นก็เกิดควันลุกขึ้นเป็นเปลวนะเป็นเปลวไฟลุกขึ้นหมดพิษนั้นแล้วก็ลามไปจับเอาบ่อโคไม นะไฟก็ลุกท่วมอีกแล้วก็ลุกลามไปจนถึงบ่อยาทิพย์ ให้ไหม้บ่อยาทิพย์หมดแล้วก็ดับลงแล้วพิษนั้นไปดับหมดลงที่บ่อทิพย์ อาลัมพายยืนอยู่ใกล้บ่อนั้นไอควันพิษก็ฉาบทาเอาผิวหนังแล้วก็ลอก กลายเป็นคนขี้เรื้อนนะนะเนื้อเนี่ยนะกลายเป็นเนื้อหลุดเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นนะนะ อาลัมพายตกใจกลัวก็ขึ้นเปล่งเสียงสามครั้งว่าข้าพเจ้าปล่อยนาคราช ถูกจับมาแล้วนะพญานาคก็เลยพระโพธิสัตว์ได้ยินอย่างนั้นก็ออกจากตะกร้า ออกจากไอ้ฉลอมที่เขาใส่เอาไว้ เนรมิตอัตภาพประดับด้วยสัพพะอลังการเครื่องประดับงดงามยืนอยู่โดยท่าท่าทางเหมือนเทวดาเทวราชเนี่ยนะคือเทวดาผู้พระราชาที่ยิ่งใหญ่ สุทัศนะและอจิมุขขีก็ยืนอยู่เหมือนกันก็คือแปลงเพศเป็นเหมือนกับเทวดายืนอยู่บนอากาศ ครั้งนั้นสุทัศนะทูลถามพระราชาสุทัศนะทูลถามพระราชาว่าตนนี้เป็นพี่ของพระภูริทัตตะ พระราชาฟังอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปกอดจุมพิษที่ศีรษะ ก็คือมีการสนทนากันนะสนทนากันเสร็จ ก็ได้ทราบว่า สุทัศนะภูริทัตตะอจิพวกนี้ก็คือใครก็คือหลานของพระราชานั่นแหละ นะพระราชานี่มีน้องสาวใช่ไหมน้องสาว พระราชามีน้องสาวน้องสาวที่ว่าสมุตชาเนี่ยไปแต่งงานกับพญานาคก็ลูกของพญานาคขึ้นมาก็คือเป็นหลานก็มีการกอดจูบกันธรรมดาเนี่ยนะ พระราชาก็ทำสักการะสัมมานะที่ยิ่งใหญ่ เมื่อจะทำปฏิสันถานกับพระภูริทัตตะก็ตรัสถามว่าพ่อคุณอาลัมพายจับพ่อผู้มีอนุภาพมากถึงเพียงนี้ได้อย่างไรอันนะคล้ายๆว่าหลานหลานถูกจับมาได้ยังไง พระภูริทัตตะก็ทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบแล้วก็แสดงธรรมแก่พระเจ้าลุงว่า ข้าแต่พระมหาราชธรรมดาพระราชานี่ควรครองสมบัติโดยทำนองนี้ ครั้งนั้นสุทัศนะก็ทูลว่าข้าแต่พระเจ้าลุงพระมารดาของข้าพระองค์เนี่ยเมื่อไม่เห็นพระภูริทัตตะย่อมลำบากพวกข้าพระองค์ไม่สามารถจะอยู่ในที่ช้านะไม่สามารถอยู่ชักช้าในที่นี้ได้ แล้วก็ลาพระเจ้าลุงกลับไปยังนาคพิภพ พระภูริทัตตะและนางอัจจิมุขขีก็กลับไป พอกลับไปเนี่ยนะก็อดอาหารมาเท่าไหร่สิบห้าเอ่อหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะพอกลับไปนี่ไข้ขึ้นเลยไปนอนป่วยอยู่ที่เมืองนาค ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องคนเล็กเนี่ยคืออริ t ะเนี่ยนะอริ t ะเนี่ยน้องคนเล็กของพระโพธิสัตว์ เขากล่าวเขาเป็นคนสอนคัมภีร์พระเวทนะสอนคัมภีร์พระเวทคัมภีร์ยันคัมภีร์พราหมณ์ให้นาคบริษัท บริวารเนี่ยฟังแต่ก็เป็นลัทธิเดียรถีเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อศีลไม่เชื่อบุญเชื่อบาปอะไรหรอก นะ พระโพธิสัตว์ถึงถึงจะป่วยเป็นไข้ นะก็สอนธรรมเพื่อทำลายมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นแสดงธรรมให้บริษัททั้งหมดตั้งอยู่ในศีลและสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลทิฏฐิสัมปทาความถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิให้มีกรรมและให้มีปัญญารู้กรรมรู้ผลของกรรมรู้ผลแห่งกรรมดีกรรมชั่ว รู้ผลแห่งบุญแห่งบาปเป็นต้นเนี่ยนะ เสร็จแล้วในชีวิตของพระโพธิสัตว์ก็รักษาศีลจนตลอดชีวิตกระทำอุโบสถ นะจุติจากพญานาคก็เกิดในสวรรค์ พระมารดาบิดาในครั้งนั้นก็เป็นราชตระกูลใหญ่ในครั้งนี้ นะก็คือพระบิดาก็คือใครพระเจ้าสุทโธทนะนะพระนางสมุตชาก็คือพระนางสิริมหามายา นายเนสาทพราหมณ์เนี่ยนะนายพรานผู้ อกตัญญูนั้นก็คือพระเทวทัตโสมทัต โสมทัตคือใคร โสมทัตก็เป็นพระอานนท์ โสมทัตนี่เป็นน้องคนที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าใครนะโสมทัต โสมทัตก็คือพระอานนท์ไหนนะ ไม่ใช่ ลูกมีสามนะ นางอจิมุขขีก็คือนางอุบลวรรณาสุทัศนะพี่ชายคนโตก็คือพระสารีบุตรสุโภคะคือพระโมคคัลลานะอริ t ะคือสุนัขตะลิชวีบุตรเนี่ยนะ พระภูริทัตตะก็คือพระโลกนาถ ในภูริทัตตจริยาความประพฤติหรือ ความประพฤติของพระภูริทัตตะเนี่ยนะ พิเศษก็คือศีลบารมีใช่ไหมแต่ท่านก็ยังมีคุณธรรมอย่างอื่นอีกคุณธรรมเป็นต้นอย่างนี้คือ การที่พระโพธิสัตว์อันนางนาคกัญญา หนึ่งหมื่นหกพัน บำเรอตนอยู่ดุจรูปวิจิตในนาคพิภพของตนร้อยโยชน์แม้ดำรงอยู่ในความเป็นอิสระในโลกของนาคเช่นกับสมบัติในเทวโลกก็ไม่ได้มัวเมา ในความเป็นอิสระ กลับไปบำรุงมารดาบิดาทุกครึ่งเดือน นะท่านก็ถึงได้รับสมบัตินะเสวยสุขสมบัติอยู่ในราชสมบัติเหล่านั้นก็ยัง ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ทุกสิบห้าวันเนี่ยนะไปบำรุงไปอุปถากไปคอยรับปรนนิบัติรับใช้ นะอันนี้คือคุณธรรมอย่างที่หนึ่งต่อไปท่านก็มีการอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเนี่ยนะเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ด้วยความสัมมาคารวะตั้งอยู่ด้วยความเคารพต่อผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาเป็นต้น ความสามารถที่สามารถตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหมู่นาคในเทวดาทั้งหลายด้วยศาสตราคือปัญญาเนี่ยนะก็คือสามารถตัดปัญหาแก้ปัญหาด้วยปัญญาคืออาวุธอาวุธคือปัญญาในท่ามกลางบริษัทได้ทันทีทันใดเหมือนอะไรเหมือนกับตัดก้านบัวด้วยศาสตราที่ลับคมดีแล้วฉะนั้น ท่านมีความสามารถในการแสดงธรรมสมควรแก่จิตของบริษัทเหล่านั้นคือแก้ปัญหาได้แสดงธรรมให้คนทั้งหลายฟังได้อันนี้ก็คือบุญของพระคุณของท่านอีกอย่างหนึ่ง คุณธรรมของท่านต่อไปคือท่านสามารถละโภคสมบัติที่ตามที่กล่าวแล้วไปรักษาไปอธิษฐานอุโบสถประกอบไปด้วยองค์สี่ไม่คำนึงถึงร่างกายและชีวิตของตน ขณะเดียวกันท่านก็ยอมตกอยู่ในเงื้อมมือของหมองูเพราะเกรงจะพูดผิดคำปฏิญญานะยอมตกลงใจนะที่จริงท่านหนีได้ท่านก็ไม่ยอมหนียอมที่ไปอยู่ในเงื้อมมือของหมองูเดี๋ยวจะผิดคำพูดเพราะตัวเองได้ตั้งใจแล้วว่าจะสละทุกประการเนี่ยนะ แม้เมื่ออาลัมพายทำทารุณกรรมมีประการต่างๆเช่น พ่นน้ำลายเจือด้วยยาพิษตกลงไปในปากจับหางฉุดกระชากครูดสีบนแผ่นดินเหยียบพระโพธิสัตว์ให้ได้รับความทุกข์เห็นปานนี้ ทั้งๆทที่สามารถจะทำลายอาลัมพายให้เป็นขี้เถ้าด้วยเพียงความโกรธ แล้วก็มองดูโกรธแล้วมองดูเนี่ยเขาฆ่าได้แล้ว แต่ท่านก็ไม่ทำรำพึงถึงศีลบารมีไม่มีจิตคิดประทุษร้ายแม้แต่น้อยเพราะเกรงศีลจะขาดนะกลัวศีลจะขาดมากว่าถ้าโกรธเขาแล้วเขาก็ตายเนี่ยนะ การทำใจตามใจอาลัมพาย ด้วยคิดว่าเขาจะได้ทรัพย์อันนี้ก็หมายความว่าเออทำตามใจเขานะถ้าเขาให้ทำยังไงก็ทำไปอย่างที่เขาต้องการเขาจะได้มั่งมีเขาจะได้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ ทั้ง ตอนที่ยังไม่อธิษฐานอุโบสถศีลก็ไม่โกรธเนสาทพราหมณ์เนสาทพราหมณ์ก็คือนายพรานผู้ทำลายมิตรที่เป็นคนอกตัญญู นะซึ่งสุโภคะนำมาอีก ทั้งๆทที่นำมาเนี่ยสุโภคะเนี่ยถ้าดูจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นพระราชาเนี่ยนะ ก็ก็ถูกนำมาอีกแต่ถูกนำมาก็ไม่เข็นไม่ฆ่าไม่ทำลาย นายพรานคนนี้อะไรเลย สุดท้ายปัญญาอันสุดท้ายของท่านที่ความสามารถพิเศษคือท่านทำลายมิจฉาทิฏฐิของอริ t ะ คือน้องชายของตัวเองเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิน้องชายคนที่สี่เนี่ยนะเป็นมิจฉาทิฏฐิสามารถแสดงธรรมให้นาคบริษัทให้บริวารเป็นต้นตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ พันคุณธรรมของพระโพธิสัตว์นี้ก็ชื่อว่าน่าอัศจรรย์มากอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้น่าอัศจรรย์ทั้งไม่เคยมีมาอย่างนี้แม้เพียงจิตเลื่อมใสในท่านเหล่านั้นก็พ้นจากทุกข์จะพูดไปทำไมถึงการทำตามท่านเหล่านั้นโดยธรรมและก็โดยสมควรแก่ธรรมเนี่ยนะ เพราะว่าถ้ามีการปฏิบัติตามท่านเหล่านั้นก็ถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน